สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมา รีวิวนะครับเป็นสินค้าเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ยี่ห้อ ARROWS Hobby นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Pioneer นะครับ Pioneer 620 mm นะครับคือขนาดปีกความกว้างของปีก 620 มิลลิเมตรนะครับ เป็นชุด RTF ก็คือเป็นชุดพร้อมเล่น นะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปประกอบเลยนะครับถูกออกแบบมา สำหรับมือใหม่เลยนะครับก็คือเขาประกอบมาเรียบร้อย เป็นเครื่องบินชนิดแบบล้อโตนะครับ เรามาดูกันนะครับ นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับ ก็คือให้มาเทส การบินก่อนส่งด้วยก็คือทีนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวให้ ผู้ติดตามนะครับ FC ของร้านแฟนเพจร้านนะครับก็รับชมกันไปเผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ อยากจะได้เครื่องบินนะครับอันนี้เป็นชุด ของเขาก็คือมีที่ชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่มาให้นะครับในกล่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเขาสั่งเพิ่มนะเพิ่มอีก2ก้อนนะครับก้อนละ350ก็คือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจซื้อชุดหนึ่งนะครับแล้วอยากจะได้แบตเพิ่มก็สั่งเพิ่มได้นะครับ นะฮะ Arrow รุ่น Pioneer นะครับเนี่ยนะครับประกอบมาสำเร็จเลยนะครับ เป็นเครื่องบินเทรนเนอร์ล้อโตนะครับ ล้อก็เป็นโฟม คือข้อจำกัดของเครื่องบินลำเล็กเวลาขึ้นลงก็จะลำบากนะครับตัวนี้ก็เลยออกแบบมาให้เป็น ล้อโตนะครับ ชุดล้อก็เลี้ยวที่หางด้วยนะครับ เป็นระบบ4 Channel มอเตอร์ brushless นะครับ ปีกถอดได้ ปีกก็จะต้องถอดประมาณนี้มั้ง อันนี้อ๋อตัวนี้ใส่แบตครับ นี่ครับ ปีกถอดไม่ได้นะเขาติดกาวมาแล้วนะครับ มีค้ำปีก เพิ่มความแข็งแรง นะครับ ตัวนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่ ฝนก็กำลังจะมานะครับ ก็เดี๋ยว จะรีวิวให้ทันแล้วกันนะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับมีครบชุดเปิดปิดไจโรได้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราลองมา test กัน อาจจะบินแป๊บเดียวนะครับเพราะว่า ข้อจำกัดของ ฝนฟ้าอากาศแล้วมันไม่เป็นใจเท่าไหร่ นะครับจากนั้นเปิดวิทยุ นะครับ ก็ทำพร้อมที่จะบิน ตัวนี้ก็จะบินง่ายนะครับ โอเคนะฮะ แล้วลองมาเทสกัน นะครับก็ลอง วิ่ง นะครับก็ลองวิ่งให้ดูนะครับอันนี้ก็จะต้องพุ่งเอาแล้วก็ลงกับหญ้า เดี๋ยวลองวิ่งกับหญ้าดูมันจะได้หรือเปล่าครับ หญ้าได้นะครับเพราะหญ้ามันหนา ตอนลงกับหญ้าได้อยู่นะครับ ลมก็แรงฝนมานี่คือแอโร่นะครับ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวลงก่อนดีกว่าครับ ลงจอดนิ่มๆแบบนี้นะฮะ